กิจกรรมเดาะบอลส่งของ วิธีการเล่นนะคะ ให้วางเรียงขวดน้ำเป็นเส้นตรงเรียงกัน 3-4 ขวด เว้นระยะห่างพอสมควร เพื่อที่เราจะใช้เป็นหลักในการเลี้ยวขณะเดินเดาะบอลค่ะ นำแผ่นวงกลมสีมาวางเรียงเป็นทางโค้งซิกแซก ในกรณีที่เด็กยังไม่เข้าใจการเดินซิกแซกค่ะ ให้เด็กถือที่คีบน้ำแข็งคีบลูกปัดด้วยมือข้างหนึ่ง และใช้มือข้างที่ถนัดเดาะบอลไปตามทางจนสุดทาง จากนั้นนำลูกปัดไปใส่ในหลักไม้ที่ปลายทางค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆจะได้ฝึกการกะแรงในการคีบลูกปัดและเดาะบอล ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนและมือ ฝึกสมาธิการจดจ่อ ฝึกการวางแผนการเคลื่อนไหว ฝึกสหสัมพันธ์ของร่างกายทั้งสองข้าง และฝึกสหสัมพันธ์ของตาและมือค่ะ